เราคุ้นเคยและเข้าใจในเนื้อเรื่องของขุนช้างขุนแผนกันมาบ้างนะครับว่าขุนช้างคือชายร่างอ้วนซ้ำยังหัวล้านที่หลงรักนางพิมพิลาไลย แต่นางพิมพ์กลับรักชอบพอกับเนนแก้ว ต่อมาเมื่อถูกจับศึกพลายแก้วได้ไปรับราชการทหารจึงเป็นโอกาสของขุนช้างที่ได้คิดกลอุบายมาเพื่อหลอกนางพิมพ์ว่าพลายแก้วตายจากการทำศึกสงครามนางพิมพ์จึงยอมแต่งงานอยู่กินกับขุนช้าง จนมาวันหนึ่งครับ พลายแก้วหรือตอนหลังได้ปูนบำเหน็จเป็นขุนแผนกลับมาเจอขุนช้างนอนกอดกับนางพิมพ์จึงโกรธแค้นขุนช้างมาก ขุนช้างเองเห็นขุนแผนกลับมาก็รู้สึกหวาดกลัวที่จะเสียนางพิมพ์ไป จึงทำทุกวิถีทางเพื่อกลั่นแกล้งขุนแผน เมื่อเรื่องความวุ่นวายของสามคนนี้ถึงหูพระพันวษา พระพันวษาจึงให้นางพิมพ์หรือนางวันทองเลือกว่าจะอยู่กับใคร แต่นางวันทองเลือกไม่ถูกครับพระพันวษาต้องตัดสินให้เอานางวันทองนั้นไปประหารชีวิตเนื่องจากเป็นหญิงสองใจ ขุนแผนไปขออภัยโทษให้พระพันวษาทรงยกโทษให้แต่ไปไม่ทันเพชฌฆาตได้ทำการประหารนางวันทองไปเสียเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อนางวันทองไปอยู่กับขุนช้างได้ไม่นาน พระวัยเกิดความคิดถึงแม่เป็นอย่างมาก จึงแอบไปลักเอาตัวแม่กลับมาอยู่กับขุนแผนดังเดิม
อะไรกันเนี่ยทำไมเรื่องมันไม่จบ ending สักเทเนี่ยคราวที่แล้วพ่อของมันก็มาลักเอาไปคราวนี้ยังจะลูกของมันก็มาลักเอาไปอีกเฮ้ยข้าไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว
ดังนั้นขุนช้างจึงเข้าเฝ้าพระพันวษาเพื่อถวายฎีกา เมื่อเห็นพระพันวษาเสด็จประพาสทางชลมารคผ่านมาถึงตำหนักน้ำ ขุนช้างก็กระโดดตูมลงไปในน้ำไปขวางเรือเอาไว้ทันที
เฮ้ยไอ้ช้าง เอ็งเนี่ยเพี้ยนอะไรเนี่ยมากระโดดขวางเรือข้าทำไมอากาศมันร้อนจนตกมันหรือไงฮะ
ไม่ใช่ช้างตกน้ำนะพระเจ้าค่ะคืออากาศจะร้อนวันนี้ฮอตยังไงมันก็ไม่เท่าใจของกระหม่อมที่มันร้อนอยู่ตอนนี้หรอกพระเจ้าค่ะ วันเนี้ยกระหม่อมขอถวายฎีกาเพราะว่าความแค้นสุดจะทนทานพระยาค่ะ
จุดบ้าสักทีเถอะไอ้ช้าง นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาถวายฎีกา ใครก็ได้รับคำร้องของมันแทนข้าทีข้ารำคาญมันเหลือเกินแล้ว
แปลนแปลน โอ้พระองค์อ่ะทรงรับคำร้องของหม่อมฉันด้วยนะพระเจ้าค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้ช้างเนี่ยรอให้ข้ากลับวังก่อนไม่ได้หรือไงกันเนี่ย
เมื่อกลับมาถึงวัง พระพันวษาทรงอ่านฎีกาก็พิโรธเป็นอย่างมาก
เรื่องอีวันทองอีกแล้ว มันไม่จบสักทีหนึ่ง แย่งกันอยู่ได้ในโลกนี้มีผู้หญิงเพียงคนเดียวหรือไง คราวก่อนยกให้ไอ้ขุนช้างไปแล้วทำไมนางวันทองสองใจถึงไล่ไปหาไอ้ขุนแผนนี่อีกเรื่องอัปรีแบบเนี้ย ทำไมมันถึงไม่สิ้นสุด ทหาร ไปจับตัวนางวันทองไอ้ขุนแผนแล้วก็ไอ้พระไวยมาสอบสวนข้าจะยุติเรื่องนี้สักที
เมื่อพระพันวษาทรงทราบเรื่องทั้งหมดจึงให้นางวันทองตัดสินใจว่าเลือกที่จะอยู่กับใคร
ถ้าพบรักใหม่ก็ไปอยู่กับไอ้ช้างถ้ารักเก่าเข้าข้างไอ้ขุนแผนอย่าเวียนวนไปให้คนหมิ่นแคลนถ้ามึงแม้นรักไหนให้ว่ามา ว่ามา เอ็งจะไปอยู่กับใคร หรือจะอยู่กับลูกชายเจ้าก็ได้นะพูดให้มันเด็ดขาดไปสักที
ความรักขุนแผนก็แสนรักด้วยร่วมยากมากนักไม่เดียดฉัน สู้ลำบากบุกป่ามาด้วยกัน สารพันอดออมถนอมใจ ขุนช้างแต่อยู่ด้วยกันมา คำหนักหาได้ว่าเคืองไม่ เงินทองกองไว้มิให้ใคร ค่าไทยใช้สอยเหมือนของตัว จะหมื่นไวยเล่าก็เลือดที่ในอก ก็หยิบยกรักเท่ากันกับผัว ทูลพรางตัวนางเริ่มระรัว ความกลัวอาญาเป็นพ้นไป
หมายความว่าไงนางวันทองเท่ากับเจ้าไม่เลือกใครเลยเหรอเอ็งมันคนโลเลเป็นหญิงสองใจเปลี่ยนสามีตามใจชอบผิดวิสัยของสตรีที่ดี คนบัดสีเช่นนี้ข้าจะปล่อยให้อยู่ในบ้านเมืองของข้าได้อย่างไรกันพระยายมราชเอาอีนางวันทองสองใจเนี่ยไปประหารชีวิตซะ
แม่ แม่จ๋า
พระองค์ทรงไว้ชีวิตหม่อมฉันด้วยเถอะเพคะ พระองค์
โถ่เอ้ย
โธ่
พระองค์
น้องวันทอง
โธ่ของพี่
ค่ะด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไปกันเลยค่ะ
พระเจ้าสุวรรณราชาพระมหากษัตริย์ผู้ครองเมืองเก่าท้าวอู่ทองทรงโปรดให้สร้างหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพัน สามร้อยหกสิบเก้า หรือเมื่อเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ปีที่แล้ว โดยให้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองพันธุมบุรี เมืองที่เป็นแว่นแคว้นเขตแดนที่อยู่ในการปกครองของพระองค์ โดยเมืองพันธุมบุรีมีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นเมืองโบราณในยุคทวารวดี และมีอาณาบริเวณเริ่มตั้งแต่วัดป่าเลไลไล่เรื่อยไปจนถึงริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณ เขตขันที่อยู่ในตำบลรั้วใหญ่ เชื่อมต่อตำบลพิหารแดงในยุคปัจจุบันนั่นเอง ต่อมาพระเจ้ากาแต ซึ่งสืบเนื่องเชื้อนเรศวรหงสาวดี เสด็จมาเสวยราชที่เมืองอู่ทอง และทรงโปรดให้มอญน้อยไปสร้างวัดสนามชัย แล้วมาบูรณะวัดป่าเลไลแขวงเมืองพันธุมบุรี เมื่อทำการบูรณะวัดจนเสร็จเรียบร้อย ข้าราชการพากันออกบวชเป็นจำนวนมากถึง สองพัน องค์ จึงทำให้มีการขนานนามเมืองเรืองนามขึ้นใหม่ในชื่อว่าเมืองสองพันบุรี ส่วนหลวงพ่อโตแห่งวัดป่าเลไล พระปฏิมาขนาดใหญ่ที่ในสมัยโบราณเล่าขานกันว่าองค์เดิมแรกเริ่มไม่ใช่ปางป่าเลไล แต่เป็นปางปฐมเทศนา ดังที่มีข้อมูลปรากฏจดบันทึก เป็นลายพระหัตถ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ถึงหลวงบริบาลบริพันธ์ อันมีใจความดังนี้ พระพุทธรูปป่าเลไล เป็นของเก่าแก่ก่อนวัตถุอื่น ลักษณะทันสมัยอู่ทอง และสร้างเป็นพระพุทธรูป ปางแสดงพระธรรมจักร เหมือนอย่างพระประธานที่วัดพระปฐมเจดีย์ มีกุฏิครอบเฉพาะองค์พระมาสร้างวิหารต่อชั้นหลัง ส่วนพระองค์นั้นเคยชำรุด ถึงพระกรหักหาย คนชั้นหลังปฏิสังขรณ์ เมื่อความรู้เรื่องพระแสดงปางปฐมเทศนาสูญเสียแล้ว จึงทำเป็นพระป่าเลไล
นะคะเรามาอยู่บริเวณรอบพระวิหารนะคะ ซึ่งจะ เป็นระเบียงที่มีภาพวาดในเรื่องราววรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน กับศาสนาพุทธ ถือว่า เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะว่า ผู้ที่ประพันธ์เนี่ยรู้ได้เลยว่าที่ประพันธ์อย่างนี้เพราะว่าเป็นชาวพุทธแล้วก็เป็นคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีไทยวิถีพุทธมันแยกกันไม่ออก ถ้าจะพูดไปแล้ว ศาสนาพุทธมันอยู่ใน สายเลือดอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตเป็น ภาษาที่ใช้ เป็นหลักธรรมเป็นเรื่องนิสัยจิตใจของคนไทยเนี่ย มันยึดโยงมาจากหลักธรรมทางศาสนาทั้งสิ้น
พระประธานค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ
แล้วก็มีพระขุนแผนพิมพ์ซุ้มเหลือบค่ะ
มีนี่ด้วยค่ะพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเหล็ก
อันนี้เขาบอกว่าถ้ามี
บ้านบ้านใครมีสักองค์ขอยืมหน่อย
ถ้ามีพระขุนแผนนะจะมีผู้หญิงชอบเยอะ
ใช่เหรอ
ใช่เอ้ยเขาบูชาใช่แล้วจะมีเสน่ห์
ป้าหยิบไปสักอันปะไม่ได้ป้าเป็นผู้หญิง
แบบจะเป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์ผู้หญิงชอบ
แจ็คสันแจ็คสันมาหมดเลยนะเนี่ย
เอาจริงๆบ้านเราบ้านเราไม่น่ามีนะเพราะว่ามันถ้าเขาเอามาเก็บใส่ตู้อย่างเงี้ยแปลว่าแปลว่ามัน
ต้องหายากบ้านไหนมีนี่สุดยอด
ลงมาหลายตังค์
ไม่ฉันว่าอันนี้มันอาจจะแบบเป็นของแบบของเก่าไงแต่ไอที่ทำมาใหม่ๆอาจจะแบบแค่เอาพิมพ์มา
หลายล้านพิมพ์ให้มันเหมือนกัน
พิมพ์ให้มันเหมือน
ไปซื้อ
เป็นพระขุนแผนนี่มีที่มายังไงอะคะ
เอ่อสมัยก่อนเนี้ยพระนี่ยังไม่มีชื่อเรียกหรอกนะใช่ไหมเอ่อคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อ ในเรื่องของการเอาพระพิมพ์เนี่ยไปเก็บไว้ในเจดีย์เพราะว่า ถ้าน้องๆเคยฟังเรื่องพระพุทธเจ้าจะมีองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะใช่ไหม แล้วเขาก็เชื่อว่าเดี๋ยวกลัวว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะหายไปจาก โลกนี้พอหมดยุคอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็เขาก็เลยคิดวิธีว่าจะทำยังไงนะคะเขาก็เลยสร้างพระพิมพ์เนี่ยเอาไปใส่ในเจดีย์กะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนมาเจออ่าคนมาเจอพระในเจดีย์จะได้รู้ว่าอ๋อยังมีพระพุทธศาสนาอยู่เคยมีพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยทีนี้ ในภายหลังเนี่ยช่วง สมัย เมื่อ ก่อนเนี้ยที่วัดบ้านกลางเนี่ยมีกรุแตกก็จะมีเจดีย์เก่าใช่ไหมกรุมันก็แตกออกมามาพังแล้วก็จะมีพระแบบนี้ออกมาเยอะเลยทีนี้พวกเซียนพระเขาก็เอาไปบูชาตอนแรกก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเพราะเซียนพระเอาไปบูชาพวกเซียนพระเขามีความเชื่อเอาไปเก็บไว้แล้วเหมือนมีพุทธคุณมีเมตตามหานิยมอะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อพระที่เจอที่กรุบ้านกลางว่าพระขุนแผน
เกี่ยวกับเกี่ยวกับขุนช้างขุนแผน
เนื่องจากว่าวรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณกรรมที่มีความผูกพันกับคนสุพรรณมายาวนานและเรียกว่าเล่าปากต่อปากว่าสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมใช่ไหมก็เชื่อว่าอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีก็เอามาตั้งชื่อถนนชื่ออะไรเงี้ยทีนี้พอจังหวัดสุพรรณปุ๊บพอพูดถึงเรื่องเมตตามหานิยมก็อาจจะนึกขึ้นได้ว่า
มีคนรักคนชอบและอย่างขุนแผนในวรรณคดีเนี่ยคือแบบมีภรรยาเยอะมาก
ใช่ก็เชื่อว่า
ตั้งชื่อว่าพระขุนแผน
ใช่ไหมล่ะอันนี้มา เมตตามหานิยมก็เลยตั้งชื่อว่าพระขุนแผน
อ๋อเหมือนถ้าบูชาไว้เนี่ยก็จะมีคนรักคนชอบเยอะเอ็นดู
ใช่ ใช่ก็ประมาณนั้นนะคะก็จะเห็นว่ามีหลายแบบนะคะแต่เรียกรวมๆว่าพระขุนแผน
พระขุนแผนแห่งวัดบ้านกลาง พุทธศิลป์แห่งแผ่นดินเมืองสุพรรณบุรี พระกรุโบราณที่ถูกสันนิษฐานว่ามีต้นกำเนิดอันเกาะเกี่ยวมาแต่พระราชพงศาวดารเนื่องในการศึกสงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกรุงหงสาวดี สงครามยุทธหัตถีที่มีพระมหาอุปราชาเป็นแม่ทัพใหญ่ กรีธาทัพมุ่งหน้าตรงมายังกรุงศรีอยุธยาด้วยหมายมาตรปรารถนาจะราวี ต่อตีการศึกสงครามกับสมเด็จพระนเรศวร แต่ด้วยกำลังทหารแห่งกองทัพอยุธยาในครานี้ มีไม่มากพอที่จะต่อกรกับทัพใหญ่ที่เคลื่อนกำลังไพร่พลมาจากพม่ารามัน ขนกันมาเป็นจำนวนมหาศาล สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงตระหนักในพระทัยดีว่า การบำรุงทหารยังไม่เต็มกำลังนักจักมีอยู่ก็แต่วิธีเดียว คือการสร้างขวัญแก่ทหารทั้งปวง ให้มีใจสู้อริราชศัตรูโดยมิให้ครั่นคราม พระมหาเถรคันช่อง เถรานุเถระคู่พระบารมี จึงจัดกระทำพิธีตัดไม้ข่มนามให้แก่กองทัพ และเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงกรีธาทัพผ่านอำเภอศรีประจันทรงบัญชาให้พักทัพเพื่อปักหลักรอรับกองทัพของพระมหาอุปราชาอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี และทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับบรรดาทหารทั้งหลาย จึงโปรดให้สร้างสิ่งมงคลแจกจ่ายแก่เหล่าขุนทหารในกองทัพสำหรับพกติดตัวไว้ เพื่อให้รู้สึกเสมือนว่ามีสมเด็จพระนเรศวรทรงร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่เสริมสร้างกำลังใจให้ฮึกเหิม ซึ่งการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้กระทำอย่างเร่งรีบ จึงใช้วัสดุที่พอหาได้ง่ายในบริเวณนั้นมาเป็นส่วนผสมในการรังสรรค์ พระเครื่องซึ่งปั้นด้วยเนื้อดินเผา รูปแบบศิลปะอยุธยาจึงอุบัติขึ้น พุทธศิลป์แห่งแผ่นดินที่ในเวลาต่อมาถูกเรียกขานขนานนามว่า พระขุนแผนกรุบ้านกลาง นอกจากนั้นยังมีข้อสันนิษฐานถึงพระขุนแผนกรุบ้านกลางในแง่มุมที่แตกต่างออกไป เป็นข้อมูลหลักฐานเรื่องเล่าขานจากคนโบราณโบราณที่กล่าวกันว่า การก่อนย้อนสมัยที่ในบริเวณวัดบ้านกลางมีการค้นพบพระเครื่องเนื้อกระเบื้องจำนวนมากมาย กองอยู่ใต้โคนต้นพิกุล อันเป็นเหตุให้สันนิษฐานกันว่าในคราที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถี และมีชัยเหนือพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี จึงโปรดให้สร้างเจดีย์ขึ้นเป็นอนุสรณ์สถาน ณบริเวณที่เป็นสมรภูมิใหญ่ในครั้งนั้น และรับสั่งให้นำพระเครื่องที่สร้างจากพระนครศรีอยุธยามาบรรจุไว้ในเจดีย์แห่งนี้ ในระหว่างการเดินทางข้ามแม่น้ำสุพรรณบุรี เกวียนที่บรรทุกพระเครื่องมาเต็มเล่ม เกิดหักปรักพังลงกลางทาง ทำให้เหล่าทหารต้องนำพระเครื่องไปบรรจุไว้ในวิหารวัดบ้านกลาง และบางส่วนก็ถูกขนมากองค้างอยู่ข้างใต้ต้นพิกุล ซึ่งภายหลังพระเครื่องที่ถูกค้นพบในบริเวณนี้ถูกตั้งชื่อว่า พระขุนแผนวัดบ้านกลาง เพราะต้องการให้เกี่ยวดองสอดคล้องกับตัวละครในวรรณคดีเรื่อง ขุนช้างขุนแผน วรรณกรรมประจำถิ่น แห่งแผ่นดินสุพรรณบุรี พุทธศิลป์ที่เชื่อกันว่ามีพุทธคุณอันวิเศษ เฉกเช่นเดียวกับขุนแผน บุรุษอาชาในที่ได้รับการกล่าวขานถึงทางด้านมนต์เสน่หาเมตตามหานิยม ผสมผสานกับมนต์ขลัง พลังฤทธาเรื่องคงกระพันชาตรี มาตราบเท่าทุกวันนี้
สมัยก่อนจะเรียนเพื่อศึกษา วิชาคาถาอาคม นะเพราะว่า แต่สมภารแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นที่วัดแคเนี่ยขวตาคงถือว่าเป็น สมภารเจ้าวัดที่มีวิชาคาถาอาคมแก่กล้ามากขุนแผนหรือสามเณรแก้วเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่ก็มาเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ แล้วก็ ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงขวตาคงเพราะว่า ขุนแผนนั้นเป็นลูกของขุนไกรขุนไกรกับขวตาคงเป็นสหายกันเป็นเพื่อนกันพ่อพ่อของขุนแผนเคยบอกไว้ว่าหากมีเรื่องเดือดร้อนใจอะไรเนี่ยให้ไปหาได้ที่วัดแคขวตาคงเพราะคุณสามเณรแก้วก็ได้มาอยู่ที่วัดแคก็เป็นการเรียน ศึกษาวิชาคาถาอาคมมากมากเสียกว่า
ประเพณีในขุนช้างขุนแผนเนี่ยพูดไปหมดเลยเป็นปีการเกิดทำอย่างไร ถูกไหมคะพูดไว้นะทำขวัญทำอย่างไรอพลายงามนะคะถูกขุนช้างทำร้าย นางทองประสีผู้เป็นย่านะคะก็ดูแลพลายงามนะก็มีการรับขวัญกันเมื่อแต่งงาน เวลาแต่งงานเนี่ยเราต้องทำอย่างไรมีแม่ สื่อไหมเคยรู้จักแม่สื่อแม่ชักใช่ไหมคะมีแม่สื่อไหมแม่สื่อต้องพูดอย่างไร นะนี่ก็เขาก็จะสอนเขาจะบอกเลยว่าแม่สื่อเนี่ยนะคะ จะพูดอย่างไรนะคะแล้วก็เวลาที่จะไปขอเจรจาขอนางพิมพ์เนี่ยนะคะหรือนางวันทองเนี่ยนะคะ แม่สื่อพูดอย่างไรเห็นไหมคะแล้วแม่ศรีประจันเนี่ยแม่นางแม่แม่นางพิมพ์เนี่ยเขาขอสินสอดอะไรเห็นไหมคะเรื่องสู่ขอก็ดีสินสอดก็ดีเข้าหอก็ดีเห็นไหมคะบวชอีกอ่าไหนจะบวชอีก เทศมหาชาติอ่ารู้จักเทศมหาชาติใช่ไหมคะเทศมหาชาติก็มีเห็นไหมคะนี่คือวิถีไทยทั้งนั้นเลยวันหนึ่งวันทองถูกประหารชีวิตอ่าก็จัดงานศพเห็นไหมคะงานศพเราทำอย่างไรนะขุนช้างบวชให้นางวันทองด้วยนะคะในในงานศพเห็นไหมคะคือตั้งแต่เกิดจนตายอ่ะนะคะมีแบบหลังความตายนะนางทองเป็นเป็นเปรตอีกนี่คือความเชื่อทั้งสิ้น เห็นไหมคะถามว่าทำไมนางวันทองเป็นเปรตล่ะอ่าบางคนรู้โอ้นางวันทองต้องสารจังเลยเนาะคือขุนช้างลากมาขุนแผนพาไปสุดท้ายทำไมตายแล้วเป็นเปรตอีกอ่ะเห็นไหมคนก็จะอ่ะวิจารณ์กันอีกแล้วเปรตคืออะไรอันนี้ก็สอนเราได้ทั้งสิ้นเห็นไหมคะนอกจากนั้นเนี่ยในนั้นอ่ะสิ่งหนึ่งที่คนติดใจขุนช้างขุนแผนมากนะก็คือเรื่องความเชื่อ ปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะว่าแม้ว่าเราจะนับถือพุทธศาสนาถูกไหมคะแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ ที่มีในสังคมอ่ะและตอนนี้ก็มีอยู่ก็คือความเชื่อเชื่อแบบไหนไสยศาสตร์อ่าจริงไหมคะเชื่อแบบพุทธมีแบบพราหมณ์แล้วก็ยังมีแบบไสย ในเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีไสยศาสตร์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะ อันนี้ชัดเจนมากนะคะถามว่ารู้ได้อย่างไรไม่ยากเลยดูวิชาที่ขุนแผนเรียนก็แล้วกัน นะขุนแผนเนี่ย พ่อเป็น ทหารถูกไหมคะอยู่กรมอัฐมาศนะคะขุนไกรสิ้นไปขุนแผนเนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นพลายแก้วถูกไหมก็ต้องไปเรียนหนังสือกับพระถามว่าท่านเรียนหนังสือเราเรียนอะไรทำไมขุนแผนเรียนไม่เหมือนเราอะขุนแผนเรียนอะไร อยู่ยงคงกระพันล่องหนหายตัวถูกไหมคะเป่ามนทำน้ำโอทุกอย่างถามว่าทำไมต้องเรียนแบบนี้ล่ะเพราะขุนแผนจะเป็นทหาร ทหารไทยทหารฝรั่งไม่เหมือนกันทหารฝรั่งออกรบใส่เกราะถูกไหมคะทหารไทยทำอะไรคาดผ้าประเจียดเอาผ้าประเจียดมาลงยันมาคาด คาดตะกรุดถูกไหมคาดตะกรุด ทาแป้งเสกทาน้ำมันมนทาไปทำไมก็จะได้ยิงฟันแทงไม่เข้าถูกไหมคะ ทำกุมารทองอ่ากุมารทองตอนนี้เราก็รู้จักกุมารทองนะทำกันหลายวัดมากกุมารทองใช่ไหมคะกุมารทองจะขลัง ต้องเป็นลูกตัวเองด้วยซ้ำไปถูกไหมคะแล้วขุนแผนก็ทำให้เห็นเลยว่าจริง กุมารทองในเรื่องขลังจริงเพราะกุมารทองนั้นเป็นลูกของตัวเองกับนางบัวคลี่นะในนั้นพูดได้ละเอียดมากก็เป็นฉากหนึ่งที่คนเรียนเนี่ยนะคะอาจารย์เขาก็จะยกตัวอย่างมาเลย เห็นชัดเลยว่าขุนแผนเนี่ยกระโดดคร่อมนางบัวคลี่นะคะเอามีดเนี่ยแทงนะคะ แล่นนะคะแล้วก็แหวะเอาลูกออกมาเห็นไหมคะดูแล้วเป็นฉากที่น่าสยดสยองมากอะนะสุดท้ายก็นั่งปิ้งย่างนะคะจนกรอบแห้งดีใส่ย่ามสบายใจเห็นไหมอันนี้ก็บอกละเอียดมากว่าขุดกุมารทองทำอย่างไรนะคะ ความฝันอ่าความเชื่อเรื่องความฝันชัดเจนมาก ฝันแบบไหน ให้ผลเป็นอย่างไรในเรื่องนี้ดูจะเชื่อด้วยซ้ำว่าถ้าฝันแบบนี้ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้เช่นฝันว่าฟันหัก อ่ะฝันว่าฟันหักหมายถึง ฝันว่าฟันฟันหักทราบไหมคะฟันฟันหักหมายถึงอะไร อ่าถ้าฟันหักปั๊บอย่างนาง แม่นางทองประสีนะคะแม่ของขุนแผนเนี่ยฝันว่าฟันหัก นะคะขุนไกรก็บอกเลยว่าเนี่ยตายแน่คือรู้แล้วว่าต้องมีการเสียชีวิตต้องเป็นญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตนะคะแมงมุมทุ่มอก จิ้งจกร้องทักเคยได้ยินไหมขนาดจิ้งจกยังร้องทักเลยจะออกจากบ้านทำไมอ่ะขุนไกรจะออกจากบ้าน แมงมุมทุ่มอกขุนไกรรู้แล้วว่าฉันต้อง ไปเนี่ยครั้งนี้คงไม่ได้กลับบ้านแล้วล่ะ เห็นไหมคะนี่ก็ชัดเจนนะคะ ชัดอย่างอย่างตัวละครหลักเนี่ยขุนช้างขุนแผนนางวันทองเกิดเนี่ยก่อนเกิดเนี่ย ตัวละครทั้งสามตัวเนี่ยนะนะคะแม่ของทั้งสามตัวเนี่ยก็ฝัน อย่างขุนช้างเนี่ยน่ารักมากเลยฝันว่านะฝันว่านกนะคะนกนกตะกลุ่มหัวล้านคาบช้างเน่ามาให้นะนามเทพทองเห็นน่ารักเอามากอดมีความสุขลูกออกมาเป็นยังไงคะก็อัปลักษณ์สิ้นทั้งอินทรีย์อย่างที่ในวรรณกรรมบอกไว้ถูกไหมคะ อย่างเงี้ยก็แปลว่าความฝันมีผลถูกไหมต่อการเดาว่าอนาคตจะเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องสนุกเหมือนกันนะคนอ่านก็จะรู้เลยว่าเออ แปลว่าต่อไปต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ
ด้วยเหตุใด ทั้งๆที่ข้ามีบ่าวไพร่มากมาย มีเมียถึงสองคน แต่มารดาเล่า จะต้องอยู่กับไอ้ขุนช้าง กายนั้นก็อัปลักษณ์ สันดานก็โหดร้าย ค่ำนี้กูจะไปรับแม่กูคืนมา
จะกล่าวถึง ชมเจ้า พรายงาม เมื่อเป็นความชนะ ขุนช้าง นั้น กลับมาอยู่บ้าน สำราญคราน เกษมสารสองสม พี่โรม ยวน พร้อมญาติขาดอยู่แต่มารดา นึกนึก ตรึกตรา ละหอย หวน โอว่าแม่วันทองช่างมอง นวลเธอ